เมื่อปีพุทธศักราช 2552 งานมหกรรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านระดับภาค ได้จัดขึ้นตามนโยบายรัฐบาล ที่ต้องการส่งเสริมงานด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือก จากความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพจากภูมิภาค ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมา การจัดงานดังกล่าวยังเป็นเสมือนเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จนก่อเกิดนวัตกรรมเชิงสุขภาพ ที่สอดคล้องเหมาะสมกับชุมชนและท้องถิ่น เพื่อการพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพอย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน งานมหกรรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านปีที่ 11 ระดับภาคในปีนี้ ยังคงจับมือทั้ง 4 ภูมิภาค เสริมกลไกความร่วมมือ ส่งเสริมศักยภาพเครือข่ายบุคลากร เพื่อร่วมกันผลักดันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือก ให้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติ ซึ่งผลงานที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ ภูมิปัญญาที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดให้เหมาะสมกับยุคสมัย จนก่อเกิดนวัตกรรมที่สร้างมูลค่าทางสุขภาพ หรือแม้แต่การผลักดันหมอพื้นบ้าน ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ผสมผสานเข้าสู่ระบบบริการสุขภาพ เพื่อเสริมศักยภาพการดูแลผู้ป่วยในชุมชน กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จึงยังคงเดินหน้าไปพร้อมกับภาคีเครือข่าย พัฒนาและสืบสานภูมิปัญญา ต่อยอดองค์ความรู้งานด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้าน เพื่อก่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบต่อไป